ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับการลงม็อดของเกม Red Dead Redemption สอง กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงม็อดที่มีชื่อว่า rdr2 Addon Vehicles นะครับ ม็อดนี้คืออะไร ม็อดนี้ก็คือจะเพิ่มยานพาหนะเข้ามาในเกมนะครับ จะมีหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถสี่ล้อนะครับ หรือเครื่องบินตามในภาพนะครับ มันมีมากกว่านี้นะครับ จากที่ผมเคยไปเปิดดูมานะครับ ก็จะต้องมีม็อดพื้นฐานกันก่อนนะครับ ม็อดนี้เขาก็เพิ่งอัพเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือปีนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือวันนี้เลยธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะครับ มาโหลดตรงนี้นะครับ manual download หลังจากที่ท่านผู้ชมติดตั้งม็อดพื้นฐาน เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วก็จะเป็นไฟล์ zip ประมาณนี้นะครับ ให้เรากดดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ให้เรา Copy ทั้งหมดนะครับ คลุมดำ Copy ทุกไฟล์ไปที่ Red Dead นะครับ แล้วก็วางได้เลยนะครับ กด Paste ไอที่ไฟล์หลายๆไฟล์มันก็จะมาอยู่ในหน้าเกมของเรานะครับ ก็ลงประมาณนี้ก็ไปเจอกันในเกมเลยครับว่าม็อดจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันกับเกมของเราแล้วนะครับ ก็กด เอฟ เจ็ด นะครับ ถ้าเราจะกดเปิดเมนูนะครับ เอฟ เจ็ด จะมีเราเลือก สาม อย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสกรถนะครับ ก็คือ Spawn Vehicle นะครับ ก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวลองเสกรถก่อน อ่ารถอันไหนดีวะแฟรงกิน เฮ้ยนี่มัน จี ที เอ ห้า นี่ว่ะ เอช เค เอาเรื่องวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองครับ เสียงรถก็จะดูเก่าหน่อยนะครับ ก็เคยเห็นคนทำม็อดนะ เขาซุ่มทำมาตั้งนานแล้วนะม็อดเนี่ย เขาเพิ่งจะมาเอามารวมกันน่ะ แล้วก็เอามาเผยแพร่ให้เรานะครับ รถก็จะดูอ่อนปวกเปียกหน่อยนะครับ <laughs> ก็สามารถลงจากรถได้นะครับ เดี๋ยวขอเอ้ยเหี้ยชิบหาย เข้าไปที่รางรถไฟนี่มันกระเด็นออกนะครับ เมื่อกี้เนี่ยมันเด้งออกเองมัน เดี๋ยวไปที่โล่งๆก่อน โอ้โห รถกูนี่ยังกับกระดาษ แต่เขาก็ทำมาให้ขนาดนี้ก็ดีแล้วนะครับ โคตรเจ๋งมากสำหรับผมนะ เขาก็ใช้ภาษา C นะครับ ก็คือโปรแกรมเมอร์ กด E ลงจากรถ อ่าทำไมกดลงจากรถแล้วรถมันไปเองวะ เออคันเร่งค้าง <laughs> เอาคันเร่งค้างเอาไปนู่นละ กด เอฟ เจ็ด กดลบได้ไหมอ่ารถของเราก็จะหายไปนะครับ มาดู Vehicle Option คืออะไร ตัวจะมีอะไรอ่ะ มีปิด ยู ไอ ก็ได้นะครับ ก็ลองไปแปลดูนะครับ Spawn in ยู ไอ ถ้าเราติ๊กถูกตรงนี้ก็คือเสกรถเราจะอยู่ในรถทันทีเลยนะครับ อันนี้ใส่เสียงนะครับ Play Sound อันนี้ก็เอา ยู ไอ ออก อันนี้ ผม จำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ ก็ช่างมันเถอะ ผมจะลองเสก อ่า มอเตอร์ไซค์ที่เป็นไงวะ เอ็ดเค ขอโทษครับ ผมมาจากอนาคต <laughs> ดูรถดิ First person โคตรมึนเลย เหมือนมอเตอร์ไซค์เขาจะปรับ กล้องให้มันไกลขึ้นทำไมวะเนี่ย ก็เหมือนเราใช้เกียร์หนึ่งตลอดเวลาเลยนะครับ <laughs> เสียงมันก็ได้เท่านี้เออปิว ไม่เอาละ เครื่องบินเครื่องบินหน่อยดิ ลบรถทิ้ง เดี๋ยวทำให้เกมแหลกอีก เครื่องบินต้องมาขับตรงนี้แม่งเลย ขับไงวะ ถ้ากดชิปมันจะลอยนะครับ แล้วมันบินขึ้นไงวะ จะบอกมึงบินได้เท่านี้ <laughs> บินได้เท่านี้เหรอวะ ทำไมมันไปไม่สุดวะ กดมั่วแล้วผมกดมั่วแล้วอันนี้ ลงละ ขับไงวะขับไม่เป็น ตัวอะไร หมา ถ้าใครขับเป็นก็มาเมนบอกด้วยนะครับ ขับยังไงวะ ดูมันขับได้เท่านี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เครื่องบินเจ็ตหน่อยดิ โอเค เหมือนเราไม่ต้องลบเครื่องบินก็ได้นะครับ ไม่ต้องลบยานพาหนะ ถ้าเสกคันใหม่มา ไอ้คันเก่าก็จะหายไปนะครับ ยิงได้ด้วยนะ ยิงปืนได้ด้วย เกมแม่งแหลกนิดๆนะครับ ขับเครื่องบินแล้วหัวทิ่ม <laughs> What the fuck กับเกม ทะลุหินได้ด้วย ขับเครื่องบินหรือกูขับรถวะ บินไม่ขึ้นสักทีเลย เออช่างแม่งไม่ขับละ ต้องอยู่ในน้ำกูก็อยู่ตรงนี้ไง ไม่ได้เหรอ โบ๊ทแปลว่าเรือนะครับ มา นี่เขาเอามาจาก จี ที เอ ห้า หมดเลยปะเนี่ย อยู่ในน้ำก็ ดูบังคับยากอยู่นะ ความเร็วได้เท่านี้อ่ะ <laughs> สุดยอดมอด กลัวเขาลบมอดมากเลยนะครับ แบบว่าท่านผู้ชมมาโหลดทีหลัง เอ้า มอดใช้ไม่ได้ แบบว่าเขาเอาไปพัฒนาต่ออะไรเงี้ย หรือไม่เขาก็ เลิกทำ ลบทิ้งไง แบบเอาไปใช้ในการหาตังค์อะนะ พูดไปเรื่อยนะครับ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับมอด ยานพาหนะนะ ก็มาลองเล่นกันได้นะครับ ก็เจ๋งดีนะครับ คนทำมอดแม่งสุดยอดว่ะ เขาเป็นโปรแกรมเมอร์ ผมก็เรียนสายนี้มานะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เรียนสายเกมนะครับ ผมเรียนสายเว็บไซต์นะครับ โอเค ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ